กราบสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพระเครื่องพระบ้านนะพี่นะ EP นี้เป็น EP ที่ 35 แล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้นิดนึงนะคะพี่จะได้แจ้งเตือนรับชมคลิปก่อนใครนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อนะมีสแกน QR code ค่ะ หรือจะโทรเบอร์ติดต่อเบอร์ 0630208898 0630208898 พี่ๆเบอร์นี้แอดได้ทั้ง ID Line แล้วก็แบบเบอร์โทรนะพี่ๆนะ หรือสะดวกจะสแกน QR code ก็แคปหน้าจอสแกนได้เลยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ องค์ละ300 บาทพี่ๆโอนส่งฟรีปลายทางบวก50 บาท แล้วก็มีปิดแจมท้ายนะคะ เป็นพระแบบเลี่ยมอีกนะ อีก4องค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกกันนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นพระยืนรายการที่1ค่ะ เป็นพระยืนนะพี่ๆนะสำหรับรายการที่1นะ เป็นเนื้อชินค่ะ รายการที่1ค่ะพี่ๆ เนื้อชิน มาที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่2นะ เสียงยังไม่ค่อยสดใสนะพี่ๆนะ ยังไม่หายป่วย อันนี้นะคะ รายการที่2พี่ๆเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมสำหรับรายการที่2ค่ะ ชอบถูกใจก็แจ้งรายการพร้อม EP นะพี่ๆนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้าชอบถูกใจก็แจ้งรายการพร้อม EP ได้เลยนะพี่ๆนะ ไปที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระปิดตาพี่ๆรายการที่3นะเป็นพระปิดตาค่ะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะว่าที่ไหนนะสำหรับรายการที่3นะคะ พระปิดตา รายการต่อไปค่ะ รายการที่4ค่ะพี่ๆรายการที่4ก็เป็นพระปิดตานะ รายการที่4นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่ง องค์นี้นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่5รายการที่5เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่5เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ องค์นี้นะคะ รายการที่5นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่6เป็นจอบหลวงพ่อเงิน รายการที่6เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ2515พี่รายการที่6นะคะ รายการนี้ หรือพี่ๆจะแคปหน้าจอนะ แจ้งรายการพร้อม EP นะพี่นะ ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้ ไปที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่7องค์นี้นะ รายการที่7นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่8เป็นหลวงพ่อเงิน พี่ๆเห็นใจหนูหน่อยนะ อย่าปิดเล่นกันนะคะ ขอร้องนะ อย่าปิดเล่นกันนะ อันนี้รายการที่8ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา รายการต่อไปค่ะ รายการที่9เป็นเหรียญพ่อพรหมค่ะ รายการที่9เป็นเหรียญพ่อพรหมพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่10รายการที่10เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อย รายการที่10นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อย แต่ว่าแปลกนะเหรียญเนี้ย เหรียญนี้เขาหน้าหลังเหมือนกันเลย รายการที่10นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่11เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่11นะพี่ๆนะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน รายการที่11ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่12เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวย รายการที่12นะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ เลี่ยมกันน้ำแบบนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่13เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่13เป็นเหรียญเจ้าสัวพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่14เป็นเหรียญ25ศตวรรษค่ะ รายการนี้นะรายการที่14นะคะพี่ๆเป็นเหรียญ25ศตวรรษนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่15เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่15พี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเดิม รายการต่อไปค่ะรายการที่16เป็นเหรียญพระครูพิบูลค่ะ รายการที่16นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระครูพิบูลค่ะ16นะรายการนี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่17เป็นพระปิดตาพี่ๆรายการที่17เป็นพระปิดตาค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่าย รายการที่18นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ18อยุธยา รายการต่อไปค่ะรายการที่19เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ รายการที่19นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะรายการที่19รายการต่อไปค่ะรายการที่20องค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อทองสุขหรือเปล่านะรายการที่20นะพี่ๆนะ รูปหล่อท่านแปลกมากแต่สวยอยู่ เห็นใจหน่อยนะพี่ๆนะช่วงนี้หนูโดนปิดเล่นเยอะมากเลยเพราะหนูว่าหนูก็เปิดราคาไม่แพงนะ แล้วพี่ๆก็มาปิดเล่นกันแบบนี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่21เป็นเหรียญ หลวงพ่อสงฆ์21นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ค่ะ21วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย เหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะพี่ๆนะรายการที่21ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22เป็นพระสมเด็จ รายการที่22นะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ22 รายการต่อไปค่ะรายการที่23รายการต่อไปค่ะรายการที่24องค์นี้รายการที่24นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่25เป็นพระสมเด็จพี่ๆรายการที่25รายการต่อไปค่ะรายการที่26รายการต่อไปค่ะรายการที่27เป็นพระปิดตา รายการที่27นะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะองค์นี้ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะรายการที่27นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิม รายการที่28นะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะ28รายการต่อไปค่ะรายการที่29เป็นพระยอดธงนะ29เป็นพระยอดธงค่ะ องค์นี้นะรายการที่29นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่30เป็นรูปหล่อโบราณรายการที่30นะ เป็นรูปหล่อโบราณค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31องค์นี้เป็นรายการที่31นะพี่ๆนะ
เอารถเลยก็ได้ แล้วแต่แล้วมาเลย ฮะ แล้วมาเลย เออ เออ เอาเดี๋ยวมาเลย
รายการต่อไปค่ะรายการที่32เป็นเหรียญพระไพลีพินาศ
ไปดูแม่เองด้วยเหรอ
รายการที่32นะพี่ๆนะเป็นเหรียญพระไพลีพินาศรายการที่32 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 33
เป่าตังพ่ออยู่ไหนไหม
องค์นี้เป็นรายการที่33นะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นรายการที่33นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่34เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกรายการที่34เนี่ยพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่35เป็นเหรียญหล่อโบราณรายการที่35พี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะรายการที่35ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่36เป็น รูปหล่อพระพิฆเนศนะ เนื้อนี้น่าจะเป็นเนื้อชินค่ะสำหรับรายการที่36พี่ๆน่าจะเป็นเนื้อชิน
แล้วเองจะไปกับพ่อกี่โมง
รายการต่อไปค่ะรายการที่ 37
เองจะเอาหมามาไว้ไหน โมงเที่ยงนะ
เป็นรูปหล่อพระปิดตารายการที่37พี่ๆเป็นรูปหล่อพระปิดตาค่ะ
บ่ายก็ได้นะ ใคร เขารู้สึกเขาไม่เหลือ
รายการที่37นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่38
เราก็ไม่ค่อยรู้จัก
เป็นเหรียญชินราชรายการที่38เป็นเหรียญชินราชนะคะเป็นหล่อโบราณรายการที่38นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่ว39เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ39รายการต่อไปค่ะรายการที่40เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทอง ไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อทองสุขอินทโชติรายการที่40นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขอินทโชติรายการที่40ค่ะรายการนี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่41เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขรายการที่41นะ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทองสุขค่ะ41
นี่ของบนนี่นะ ชั้นเนี่ย
รายการต่อไปค่ะรายการที่ 42 เป็นรูปหล่อโบราณพี่ๆรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณ 42 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 43 องค์นี้นะเป็นรายการที่ 43 นะคะพี่ๆรายการที่ 43 พี่ๆแจ้งรายการพร้อม EP นะพี่ๆนะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก50 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 44 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่ 44 นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ 44 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 45 เป็นพระปิดตาเนื้อเมกะพัดรายการที่ 45 นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมกะพัด 45 ค่ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะ 45 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 46 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบ รายการที่ 46 นะพี่ๆนะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ 46 แป๊บนึงนะพี่นะ สักครู่นะคะพี่ๆ เอาอีกคันไปเช้าเอารถคันนี้ไปพาแม่ไปโรงพยาบาล ยัง แค่นี้แหละ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 47 พี่ๆ เป็นเหรียญ พระครูสิทธิสารกุล รายการที่ 47 นะพี่นะ เป็นเหรียญพระครูสิทธิ สารกุลนะ ข้างหลังเป็นพระปิดตาค่ะสำหรับรายการที่ 47 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 48 เป็นเหรียญหล่อนางกวักรายการที่ 48 นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อนางกวักค่ะ 48 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 49 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการที่ 49 นะพี่ๆนะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ 49 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 50รายการที่ 50 เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รายการที่ 50 พี่ๆ เหรียญนี้นะ เขียนว่าหลวงปู่ทวดนะคะ 50 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 51 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทา เหรียญนี้ไม่มีหูนะพี่นะ รายการที่ 51 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 52 เหมือนกันค่ะ ได้มา 2 เหรียญนะ EP นี้รายการที่ 52 นะคะ เหรียญนี้ไม่มีหู 52 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 53เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย รายการที่ 53 นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 53 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 54 เป็นพระชัยวัฒน์พี่ๆ รายการที่ 54 นะ เป็นพระชัยวัฒน์ค่ะ รายการที่ 54 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 55 เป็นรูปหล่อกิ่งโบราณ รายการที่ 55 นะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อกิ่งโบราณค่ะ 55 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 56 เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะ เขียนว่ารัดวัดกะหลงน่าจะเป็นหลวงพ่อสุดไหม 56 นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ 56 นะ หลวงพ่อสุดค่ะ 56 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 57 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไป รายการที่ 57 นะพี่ๆนะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปค่ะ 57 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 58 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุก หลวงพ่อสุกนะ หลวงปู่สุข 58 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุข
มีสัญญา ไปซื้อให้ตาดูวะ
รายการต่อไปค่ะรายการที่59 เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชร
ที่ตามือตา
รายการที่59นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ59หลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน59พี่นะ รายการต่อไปค่ะรายการที่60เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปเหรียญเล็ก60นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป60นะ รายการต่อไปค่ะรายการที่61คล้ายๆเป็นกุมารหรือเป็นอะไรเนี่ยไม่ทราบที่เนี่ยพี่ๆนะ61นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณ61รายการต่อไปค่ะรายการที่62องค์นี้นะคะรายการที่62พี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่63รายการต่อไปค่ะรายการที่64เป็นเนื้อชินนะ64เป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะองค์นี้นะ เป็นอย่างนี้ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่65เป็นพระนางกวักนะเป็นเจ้าแม่นางกวักแม่นางกวักนะรายการที่65ค่ะถือถุงเงินถุงทองอยู่นะ เป็นเนื้อชินค่ะแม่นางกวัก65รายการต่อไปค่ะรายการที่66เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณรายการที่66นะพี่ๆนะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ66รายการต่อไปค่ะรายการที่67เป็นกิ่งหล่อโบราณ67นะ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณค่ะ67รายการต่อไปค่ะรายการที่68เป็นพระปิดตารายการที่68นะ เป็นพระปิดตาค่ะ
อุ้ย
รายการต่อไปค่ะรายการที่69เป็นรูปหล่อ พระครูพิสัย จริยคุณ รายการที่69นะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อนะ วัดจันเสนนะคะ69 รายการต่อไปค่ะรายการที่70เป็นพระปิดตานะ รายการที่70เป็นพระปิดตาพิมพ์แปลกมากพี่ๆองค์นี้นะสำหรับองค์นี้นะคะพิมพ์แปลกมากเลยนะ70ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะแจ้งรายการพร้อม EP เนี่ยพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่71เป็นเหรียญของวัดจุฬานะคะ รายการที่71เป็นเหรียญของวัดจุฬานะพี่ๆนะเหรียญนี้นะคะ71นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่72เป็น เจ้าสัวนะคะ72เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่73เป็นเหรียญอะไรไม่มั่นใจนะพี่นะ73นะคะแจ้งเป็นไม่ทราบที่นะสำหรับรายการที่73นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่74เป็นเหรียญหล่อค่ะ รายการที่74พี่เป็นเหรียญหล่อนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่75เป็นพระกิ่งไพลีพินาศรายการที่75นะพี่ๆนะ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศค่ะ75รายการต่อไปค่ะรายการที่76เป็นเสือหลวงพ่อวง รายการที่76นะคะเป็นเสือหลวงพ่อวงพี่ๆ76เป็นเสือหลวงพ่อวง โอเคค่ะรายการ300ก็มีประมาณนี้นะ1ถึง76นะพี่ๆนะรายการละ300บาทค่ะโอนส่งฟรีปลายทางบวก50บาท เดี๋ยวหนูมาเปิดราคารายการ800บาทพี่ๆรายการที่77นะคะเป็นหนุมานนะพี่ๆนะ รายการที่77เป็นหนุมานนะคะเป็นไม้ดำแกะแบบนี้นะเดี๋ยวหนูให้ดูหน้าหนุมานนะ อันนี้นะคะ77นะพี่ๆนะ เก่านะคะเก่ามาก800บาทนะพี่ๆนะ ไปที่รายการต่อไปค่ะรายการที่78หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ78นะ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ78เป็นล็อกเก็ตนะคะแล้วก็มีชานหมากนะ78นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 79 เป็นพระสมเด็จค่ะ 79 เป็นพระสมเด็จพี่ๆ79 เป็นพระสมเด็จนะ เรียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่รายการสุดท้ายค่ะ เป็นพระปิดตา รายการสุดท้ายเป็นพระปิดตาพี่ๆรายการสุดท้ายนะ เป็นพระปิดตาค่ะ <coughs> วันนี้มี 80 รายการนะพี่ๆนะ1ถึง76 นะคะ รายการละ 300 บาท 77ถึง80 รายการละ 800 บาทนะพี่ๆนะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก50 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อมีสแกน QR code นะคะ หรือสะดวกจะโทรเบอร์นี้ แอดไลน์เบอร์นี้ด้วยเบอร์แล้วก็ ID Line ได้เลยนะพี่นะ เบอร์ 063 ค่ะ 0208898 063 0208898 ค่ะพี่ๆ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ ขอรูปเพิ่มเติมหรือจะมาสอบถามก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ค่ะพี่ วันนี้นะคะ ก็มาประมาณทุ่มสองทุ่มนะพี่ๆเนาะ วันนี้หลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะพี่นะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ